ทำอันนี้สิครับน่าสนใจมากมันจะมีตัวละครที่มีความสัมพันธ์ของสกิลที่สามารถใช้ร่วมกันได้หรือต่อต้านกันเช่น ulti เทลจะยิงเป็น true damage เมื่อยิงใส่วอลขาดสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากนะครับเพราะว่าช่วยแนะนำคอนเทนต์ผมมานะครับตอนที่ผมเนี่ยสมองตันๆนะครับไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับผมก็ไปเจอเมนต์นี้มานะค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากนะครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ3คู่ตัวละครนะครับที่มันมีสกิลพิเศษร่วมกันนะครับทุกคนจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยฮะใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมร้านเติมเกมราคาสุดคุ้มสุดประหยัดเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นมีเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายปลอดภัยแน่นอนเพราะใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับและอย่าลืมแอดไลน์ Golden เติมเกมและติดตาม Facebook Fanpage Golden เติมเกมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆโปรคุ้มๆก่อนใครบอกเลยคุ้มทุกเกมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะครับที่มีเพจขาย ID เกม Rov มาแนะนำ ID skin rare rank สูงๆ rune ครบราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ขึ้นหน้าเพจนี้เลยครับ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID Rov ราคาร้อนนะครับย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะครับถ้าสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ มาฮะมาที่คู่แรกก่อนเลยนะครับก็คือระหว่างเทวนัทกับวอร์ขาดนะครับสำหรับเทวนัทเนี่ยมันจะมีสกิลพิเศษนะครับผมที่เสริมขึ้นมานะครับผมเมื่อเราใช้ ulti ของเทวนัทนะครับยิงใส่วอร์ขาดเนี่ยมันจะกลายเป็น damage แบบ true damage นะครับทุกคนก็คือจะเป็นตัวละครเดียวเลยนะฮะผมที่โดนแบบ true damage นะครับส่วนตัวละครอื่นเนี่ยมันก็จะเป็น damage เนี่ยกายภาพเวทอะไรพวกนี้เนี่ยตามปกตินะครับแต่เมื่อเราเปิดใส่วอลคาร์ดปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็น true damage แบบเพียวๆเลยนะทุกคนซึ่งมันค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะครับเมื่อเทวนาถเนี่ยเปิด ulti ใส่วอลคาร์ดนะครับทุกคนส่วนในฝั่งของวอลคาร์ดเนี่ยเมื่อมาโจมตีเทวนาถนะครับตรงนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีสกิลพิเศษอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คือมีทางฝั่งของเทวนาถนะครับทุกคนเนี่ยผมลองเล่นวอลคาร์ดดูนะครับผมใช้สกิล1สกิล2ตีธรรมดาเรือ ulti เนี่ยใส่เทวนาถก็คือเป็น damage ปกตินะครับคือมีแต่เทวนาถนะครับที่ยิง ulti ใส่วอลคาร์ดแล้วกลายเป็น true damage นะครับส่วนเหตุผลนะครับผมของ ulti ของเทวนาถเนี่ยทำไมถึงยิงเข้าเป็น true damage นะครับผมเมื่อเรายิงใส่วอลคาร์ดนะครับตามในเรื่องหลักๆนั้นเนี่ยก็คือเทวนาถเนี่ยเป็นราชินีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากนะครับก็คือจะเป็นก้างขวางคอของฝั่งปีศาจนะครับทุกคนหลักๆเนี่ยแล้วเทวนาถเนี่ยได้ธนูที่มีชื่อว่า Morning Star มานะครับผมซึ่งธนูนี้เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเจอกับพลังความมืดนะทุกคนตรงนี้เนี่ยเทวนาถใช้ธนูเนี่ยในการยิงฆ่าวอลขาดนะครับตรงนี้เนี่ยเข้ากลางทะลุหัวใจวอลขาดแล้ววอลขาดก็ตายไปประมาณนั้นนะครับผมในเรื่องมันจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเหตุผลที่เทวนาถเนี่ยทำไมถึงยิงวอลขาดแล้วกลายเป็นสกิลพิเศษแบบนั้นนะครับก็คือหลักๆเลยนะฮะคือวอลขาดมันสู้เทวนาถไม่ได้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าที่มือของเทลเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบว่าเหมือนโดนอะไรกัดกินนะครับทุกคนก็คือมันจะเป็นผลจากการใช้ธนู Morning Star นะครับทุกคนก็คือเหมือนโดนธนูเนี่ยดูดพลังหรือกลืนกินไปด้วยเหมือนกันนะทุกคนก็คือเป็นประมาณนั้นนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะว่าทำไมมือเทวนาถถึงเป็นแบบนั้นนะฮะ คู่ต่อมาครับทุกคนก็คือคู่ระหว่างทูเลนกับอาริสเตอร์นะครับสำหรับ 2 ตัวนี้เนี่ยทูเลนนะครับเมื่อเปิด ulti ใส่เจ้าอาริสเตอร์แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น True Damage นะครับอันนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับของเทวนานะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยความแรงของ True Damage นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับเลือดของฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดมันน้อยนะครับ True Damage เรามันก็จะแรงขึ้นนะครับอันนี้สำหรับอาริสเตอร์เท่านั้นนะครับทุกคนคือถ้าเราเปิด ulti ใส่ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น damage เวทตามปกตินะครับแต่เมื่อเราเปิดใส่อาริสเตอร์เนี่ยมันจะกลายเป็น True Damage แบบตึงๆเลยทุกคนคือมันแบบ แรงไม่พอนะครับคือมันยังกลายเป็น True Damage ได้นะทุกคนคือมันแรงมากนะครับตรงนี้เนี่ยส่วนสกิลอื่นนะครับผมก็คือเป็นตามปกติเลยนะไม่ว่าจะเป็นสกิล1หรือสกิล2นะครับก็คือเป็น damage เวทตามปกตินะครับจะมีแค่ ulti ของทูเลนเท่านั้นนะครับที่มันจะเป็น True Damage นะครับทุกคนส่วนทางฝั่งของอลิสเตอร์เนี่ยก็คือจะไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคนก็คือเป็น damage ตามปกตินะครับไม่ได้มีสกิลหรือ buff อะไรพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเมื่อโจมตีใส่ทูเลนนะครับก็คือเป็นคู่ เหมือนกับพวกวอลคาร์ดกับเทลเมื่อกี้เลยนะส่วนเหตุผลครับที่ทูเลนเนี่ย ulti ใส่อลิสเตอร์แล้วเป็น True Damage นะทุกคนสำหรับในเรื่องแบบคร่าวๆเนี่ยเลยนะครับผมก็คือทูเลนนะครับเป็นเทพสายฟ้าที่เกิดขึ้นมาจากพลังของอิลูเมียประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อิลูเมียเนี่ยก็สั่งให้อลิสเตอร์นะครับที่เป็นเกี่ยวกับพวกสายฟ้าเทพสายฟ้าเหมือนกันเนี่ยคือฝึกสอนทูเลนนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยอลิสเตอร์นะครับไม่ชอบทูเลนแบบสุดๆเลยครับผมตรงนี้เนี่ยอลิสเตอร์ก็เลยไม่ได้สอนอะไรให้กับทูเลนเลยนะครับแต่ด้วยความที่ทูเลนเนี่ยมันเทพจัดนะครับผมมันก็เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ฝึกฝนอย่างหนักนะครับตรงนี้นะครับพออลิสเตอร์เนี่ยเห็นว่าทูเลนเนี่ยมันเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นมารของมันแน่นอนครับตรงนี้ครับอลิสเตอร์ก็เลยทำการหนีออกจากอาณาจักรนะครับแล้วทูเลนก็ได้ขึ้นเป็นสุดยอดเทพสายฟ้าแทนนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องที่ผมไปดูไปขุดคุยมานะครับตรงนี้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลนะครับผมหลักๆว่าทำไมทูเลนมันยิง ulti ใส่อลิสเตอร์แล้วมันแรงขึ้นนะครับผมก็คือเทพกว่าอลิสเตอร์ประมาณนั้นนะครับแล้วทูเลนมันก็ไม่ชอบอลิสเตอร์แล้วอลิสเตอร์มันก็ไม่ได้ชอบทูเลนด้วยนะครับเป็นประมาณนั้นนะครับทุกคนคร่าวๆนะฮะ มาที่คู่ที่3นี้นะครับผมก็คือคู่ระหว่างซินเทียกับเด็กต้านะครับผมสำหรับคู่นี้เนี่ยจะพิเศษที่สุดในเกม ROV ของเราเลยนะฮะก็คือจะมีสกิลพิเศษร่วมกันเนี่ยเยอะมากนะครับทุกคนมาที่อย่างแรกก่อนเลยครับก็คือการใช้นะครับผมสกิล2ของซินิเทียนะครับผมที่เป็นโหมดแบบเคลี้ยงมีดนะครับแล้วเมื่อเราลากไปหาเด็กต้าเนี่ยมันจะทำการพุ่งไปหาเด็กต้าแบบนี้เลยนะครับทุกคนตรงนี้เนี่ยพอเราใช้เสร็จนะครับมันจะมี cooldown ขึ้นมานะครับทุกคนคือเราไม่สามารถใช้ติดต่อกันได้นะครับก็คือมันจะมี cooldown โหลดตรงนี้นะฮะเมื่อมันเต็มปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะพุ่งไปหาเด็กต้าแบบนี้ได้เลยนะครับทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สกิลพิเศษอย่างที่2ครับผมของซิเนเทียกับเด็กต้านะฮะก็คือการใช้สกิล2ของเด็กต้านะครับโหมดที่เป็นมีดบินเนี่ยในการโจมตี creep ป่าหรือ creep lane หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วเราทำการลากสกิลของเรานะครับผมหลังจากเก็บ stack เสร็จเนี่ยไปหาเด็กต้านะครับผมตรงนี้เนี่ยเด็กต้ามันจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาทุกคนก็คือเหมือนเป็นการ heal ให้กับเด็กต้านะครับก็คือจะเป็นประมาณนะครับตรงนี้เนี่ยไม่มี cooldown หรืออะไรนะครับก็คือสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องรอ cooldown แบบการพุ่งไปหาเด็กต้านะทุกคน ต่อมาครับอย่างที่3เนี่ยนะครับผมก็เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับก็คือการกดสกิลติดตัวหรือเจ้าสกิลพิเศษตรงนี้ของซินเทียเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันต้องฆ่าให้ได้7 kill ก่อนใช่ไหมถึงมันจะสามารถเกิดได้นะครับทุกคนแต่ถ้าตรงนี้เนี่ยมันมีเด็กต้าอยู่ข้างๆเรานะครับผมแล้วเรากดสกิลนี้เนี่ยแล้วมันจะมีปุ่มเนี่ยพิเศษขึ้นมาให้เด็กต้ากดอีกทีนะครับเมื่อเด็กต้ากดปุ๊บเนี่ยตัวซินเทียนะครับผมมันจะทำการดูดเลือดเจ้าเด็กต้ามานะฮะแล้วมันก็จะกลับมาเลือดเต็มแบบนี้เลยนะครับทุกคนตรงนี้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวแล้วก็แจ่มว้าวมากครับสำหรับสกิลคู่พิเศษของ2ตัวละครนี้นะครับทุกคนผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับเวลาเด็กต้าจะกดให้กับซีเนทีนะถ้าเกิดว่ามี ulti ของเด็กต้านะก็เปิด ulti ของเด็กต้าไว้ด้วยนะครับเวลาเรากด combo กับซีเนทีเนี่ยเด็กต้ามันจะได้ไม่ตายนะครับทุกคน มาครับมาที่ในเรื่องของ2ตัวละครนี้มั่งนะครับว่าทำไมถึงมีสกิลมากมายเยอะขนาดนี้นะครับผมที่เป็นการช่วยเหลือกันเองประมาณนี้นะครับผมสำหรับในเรื่องของฝั่งนี้เนี่ยซินเทียนะครับผมสรุปง่ายๆเลยนะครับคือซินเทียเนี่ยเป็นผู้สืบทอดสายเลือดของปีศาจนะครับทุกคนตรงนี้นะครับตระกูลของซินเทียนะครับก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบว่าไม่ให้ใครรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยว่าตระกูลนี้เนี่ยมีสายเลือดของปีศาจนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อครอบครัวประมาณนั้นนะครับทุกคนจนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับผมตามปกติจนมีมาถึงวันหนึ่งนะครับเมื่อซินเทียเนี่ยอายุ12ปีนะครับผมก็มีพวกนักฆ่าเนี่ยบุกเข้ามาฆ่านะครับผมวงตระกูลทั้งหลายของซินเทียเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับจนเหลือแต่ซินเทียนะครับตรงนี้เนี่ยซินเทียนะครับผมใช้โอกาสนะครับหลบหนีออกมาได้นะครับจนไปเจอกับเด็กต้านะครับตรงนี้เนี่ยเด็กต้าก็เลยทำการรับเลี้ยงเนี่ยซินเทียแล้วก็ช่วยเหลือซินเทียประมาณนั้นนะครับทุกคนตรงนี้นะครับซินเทียนะครับก็เลยมีความไว้ใจนะครับผมที่สุดนะครับผมก็คือกับเด็กต้าเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเนี่ยซินเทียกับเด็กต้าถึงมีสกิลเสริมที่มันช่วยเหลือกันเองได้เนี่ยเยอะขนาดนี้นะครับก็คือเป็นประมาณนี้นะครับผมสรุปแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ได้แหละฮะทุกคนก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ3คู่ตัวละครนะครับทุกคนจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะหาให้ได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ผมก็ทำแบบสุดความสามารถแล้วนะครับหาข้อมูลแบบสุดๆเลยนะครับพยายามดูว่าตัวไหนมันสามารถทำสกิลพิเศษอะไรเพิ่มเหนือ นอกจาก3คู่นี้บ้างนะครับตรงนี้ทุกคนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เนี่ยแนะนำมาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำคลิปกันสรุปให้ดูกันแบบนี้นะครับทุกคนว่ามีตัวอะไรอื่นอีกนะคือผมไม่รู้เลยฮะรู้แค่3ตัวนี้จริงๆนะทุกคนโอเคก็ขอบคุณมากที่ดูจนถึงตรงนี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี